ค่ำมาแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง เสียงหมาเห่า หมาสองตัวเนาะอยู่ในกรง แต่ละมื้อมันก็สิเห่ากันจั่งซี้แหละเวลาค่ำมา เพราะว่าบ่ไปไปเกลือข้าวมันแล้วก็ มันได้กินข้าวแล้วมันก็สิหวงกันนั่นนะพี่น้อง ทางพุ่นนะสิเป็นมืดฝนพี่น้องเนาะโงนฝน พายุเข้าเนาะยี่สิบสี่ฮอดยี่สิบแปด แต่ว่าจักสิตกหรือบ่แหละทางนี้พี่น้อง แต่ว่าทางบ้านมื้อนี้เห็นพากันขนข้าวแข่งฝนมัดข้าวตากฝนพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าสบายดียามมื้อแลงพี่น้อง กว่าสิได้ถ่ายคลิปแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอาจสิเห็นแต่คลิปเฮ็ดกินกินข้าวเนาะแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่ว่า ไปเฮ็ดเวียกหรือว่าไปตัดหญ้าให้งัวก็ถ่ายโลด แต่บ่าวแป๊บก็อยากถ่ายอยู่เนาะแต่ว่าคันมันหญ้ามันตัดง่ายมันอันนั้นเราก็อยากถ่ายแต่ว่าหม้องใดหญ้ามันยากมันเร่ง มันแข่งกับเวลาหั้นนะพี่น้องค่ำมาคือต้องให้มันได้กิน มันก็แบบเร่งเราเองเนาะเราก็ต้องฟ้าวให้มันทันมันเราก็สิแบบสิไปอันนั้นอยู่ในบ่อนตัดหญ้าน่ะก็สิยากอีกพี่น้องเราต้องฟ้าวตัดแล้วก็ฟ้าวขนฟ้าวมาให้มันเนาะ
เพราะว่ามันไกลเนาะ
แม่นแต่ละหม้องหม้องเราไปอั่นไปตัดน่ะมันบ่ได้ใกล้เดะทุกคน
มันบ่ มันบ่แม่นบ่อนที่เราตัดทำอิฐ
คือเห็นนั่นแหละ แม่นมันไกล
โอ้
เราบ่ได้ตัดอยู่ในอันนี่ในแปลงหญ้านี่ในไร่นี่แต่ว่าอันนี้เราไปตัดบ่อนอื่นก่อนเนาะแต่ว่าบ่อนนี้น่ะเพิ่นใช้อ่าเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นใช้หัวสปริงเกอร์มันสิรดน้ำตลอดแล้วมันแบบหญ้ามันสิได้กินไปจนฮอดแล้งพู้นแหละแต่ว่าบ่อนอื่นน่ะคือเราต้องได้ไปตัดเพราะว่ามันเป็นหญ้าธรรมชาติเบิดแล้วก็เบิดเนาะพี่น้องนี่แหละจั่งซี้แหละทุกคน หันมาทางนี้กำลังพากันกินข้าวแลงอันกำลังเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้อง
เออ
ได้อะไรกินอีกแล้ว
คนกินบ่ได้นะเฮ้ย
ฮะ
หมดขึ้น
หมดข้าวเฉยบ่ป๊าดพี่น้อง
ตอนใหญ่ๆไปก็
กินผัดกินทอดอีกแล้วทุกคน
อ๋อ
อันนี้เป็น อันนี้คือ
ครับ
ผัด คะน้า ผัดผักคะน้าใส่กับ ไก่พี่น้อง กับซี้นไก่ ลุงเพิ่นซื้อมาให้เนาะเพิ่นออกไปนอก บางค่ำนี่แหละเพิ่นเอามาให้ เพิ่นก็ว่าพากันเฮ็ดกินโลดสิเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดโลดเพิ่นว่า สาวรัฐก็เลยจัดแบบนี้พี่น้อง ผัดใส่กับ ผักเนาะ เฮ็ดเวียกแนวนี้มันต้องกินแบบ
มื้อนี้มัน
เป็นพวกผักพวกหยังมันสิบำรุง
ใส่หมูกัน
แรงเราเนาะ
อืม
บำรุงร่างกาย
อืม
อ๋อพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย
เจ็บเด้
<laughs> สอรี่
เป็นตาแซ่บบ่ทุกคนพู้น
พอแล้วนะ
กำลังหอมพี่น้อง
สุกแล้วนะ
สุกแล
ไป้เนี่ยเออ
วทุกคน
บ่เห็น
เฮ็ดกับข้าวแลงเนาะ อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง
เกี่ยวไปก็มาเฮ็ดกินกินกินข้าว
เกี่ยวไปงมมากินข้าวเกี่ยวไปงมมากินข้าวจักสิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะ คันไปตัดหญ้าก็มันแบบ ย้านพี่น้องเบื่อหั้นแหละก็อยากถ่ายให้แบบหลายๆคลิปหั้นแหละ แต่ละมื้อก็ได้อยากลงไว้แนวนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิ มื้ออื่นก็สิปั่นหญ้าบดหญ้าก็สิได้ถ่ายอยู่ดอกตอนเช้าเนาะ
เพราะว่ามื้ออื่นหยาเฮาหลายอยู่เนาะ
แม่น หญ้าที่เราตัดมื้อหว่างค่ำนี่ก็ยังบ่ได้ไปเอาก็ยังเป็นรถอยู่
โตตัดเลย
แล้วก็ตัด
มันค่ำก่อนลุงเราพักก่อน
แล้วก็ เขาตัดมาให้อีกก็ หญ้าในหญ้าในเปียมาปั่น กับรถหนึ่งพู้นเดะบักหลายหลายหนึ่งมื้ออื่นก็มีแต่ปั่นให้แล้วก็ไปแก้เอาตัวที่เราตัดไว้ มาให้เนาะ กับข้าวมาแล้วพี่น้อง นี่แหละพาวกินพาวพักผ่อนพาวนอน ตื่นมาก็อยู่กับเวียกกับงานคือเก่า
โอ้ยเสียง
อยู่กับงัวกับควายจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย
เขาก็บ่ได้
มามามาทุกคนกินข้าวแลงนำกันเนาะบ่เว้าหลายพี่น้องนี่ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน
ไข่ตัวนี้มันแตก
มีไข่ดาวเซยอีก
มันแตกถือออกมานะ มันบ่เป็นดาวสัก
มื้อเช้า บางค่ำนี่ไก่มันไข่เลยพี่น้องไก่อันนี้
ดาวอันนี้ก็ได้
มามาทุกคนมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย ได้เวลากินข้าวแลงแล้ว
มาเด้อ กินข้าวแล้วก็นอนจ้า มื้อนี้เปลี่ยนเป็นไก่ แต่เก่ากินแต่หมู หมาจักมันเห่าหยังดอก
แมวเฮ็ดหยังมันก็เอา มื้อหน้าสิหาไก่มาต้มก่อน อยากกินต้มไก่สดร้อนจักบาด
แต่ว่าไก่มันยังน้อยค่ะเจ้า
แต่ว่าไก่นี่ลุงก็ให้เอาอยู่หน่อยน้อย
ฉันจะเอาตัวนี้เธอมากินไข่แดง
มามาทุกคนเนาะ ไก่อัน นี่แหละไก่พันไข่นี่แหละนี่เห็นแล้วหน่วยหนึ่ง ไข่หน่วยแรกของอัน
แรกของ
ของพาม ของกับไข่ออก เราก็เห็นหน่วยหนึ่ง
ฮ้อน แต่ว่า ดีแต่มีลมเนาะ
เออมื้อนี้ลมโล่งอยู่เด้ตัดหญ้าบางค่ำนี่ก็ไคอยู่พี่น้อง ก็บ่ร้อนแรง
บ่ได้เอาพัดลมออกมาเปิด เจอไปงมา ถ่ายคลิปกินข้าว มันจะเบื่อแล้ว
เฮามาต่างถิ่น มาเขตไกลกันจั่งซี้แหละ เฮาบ่จักบ่อนสิไปแบบอันนั้นอันนี้หลายอย่าง
เขาสิไปซื้อหยังกับบ่บ่กล้าไปซ้ำเนาะเราบ่ได้ไปไกลซ้ำมันบ่รู้จักหั้นนี่
เฮาออกขอบเขตอื่นบ่ได้
อีกอย่างก็กินเหล้าไป เวลาเลิกงานมากะ กินข้าวแล้วกันนอน
เวลาแล้วงานมันก็อยากพักผ่อนเนาะ ค่ำมาก็อยากพักผ่อน
แซ่บบ่ อืม ไม่มืออาจจะยังคิว
มื้อนี้ก็เป็นมื้อเงินเดือนออกทุกคน
เหมือนใน YouTube
เงินเดือน YouTube บ่แม่นเงินเดือนเฮ็ดงาน แต่ว่า เรตเงินลงสามสอง สามสองกว่า แต่ยังยังบ่ได้แลก แต่ว่า สิแลกอยู่ ญ้อนว่าสิให้ คู่แฝด ให้คู่แฝดแล้วก็ให้ แม่เฒ่าให้แม่เฒ่าใช้นำแล้วก็ ให้อีแม่แหละพี่น้อง เห็นคู่แฝดมาขนข้าวให้ พาอีแม่ขนข้าว ถึงสิบ่อยู่กับเขาก็ตาม แต่ว่าสิให้เขาอยู่ พอได้ใช้
แมงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวบ่แป๊บสิ อันนั้น สิให้ชาวบ้านเป็นธุระให้ให้ชาวบ้านไปแลกให้แล้วก็เอาไปให้เขา ได้บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใช้ ว่าอยู่บ้านบ่ได้ถ่ายคลิปหลาย มาพี่ก็ยังบ่ได้ถ่ายหลายคือเก่า ในใจก็อยากถ่ายทุกๆตอนนั่นแหละ
อืมก็เนี่ย
อยากให้เห็นว่าแบบ จากบ้านมาแบบ ความลำบาก อยู่ทางนี้กับอยู่บ้านเรามันแตกต่างกันส่ำใด นี่แหละ ผู้ใดที่แบบ เคยอยู่สุขสำบาย
เอ้ยแมงอย่าง
แค่นั้นแหละเดี๋ยวออก
ใช่มันออกไหม แมงอะไร
บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ คันเฮ็ดงานน่ะ นี่แหละ เห็นโลด ว่ามันเป็นจั่งใด บ้านเราน่ะ ถึงสิทุกข์อยู่ แต่ก็ทุกข์เป็นยามเนาะ ส่วนหลายก็สิเป็นยามมันเฮ็ดนา ตกแล้งมาก็บ่ได้มีหยังเฮ็ด นี่แหละ แต่ว่าอยู่พี้คือ เฮ็ดทุกเดือน ชีวิตตอนแบบ การใหญ่แล้วก็เติบโต ต่างกับ ตอนยังน้อยหลาย
แมวนะมันเริ่มมาจ้ะ มันมานอนนี่นะคะ นี่นี่เนาะหน้าโทรทัศน์
อยู่แถวนี้ โทรหาอีแม่ของเพนนี่ก็บ่ติด
จากมือ
พยายามโทรหลายมื้อแล้ว
สามมือเลยอ่ะ
สามมื้อแล้วโทรบ่ติดจักมื้อ ติดก็บ่มีผู้รับ ก็บ่แปลกดอกเพราะว่าช่วงนี้ก็ เข้าใจอยู่ว่าเรายังยาก เบิ่งเอาในคลิปเขาก็พอ
ใครแต่มันโทรศัพท์เนาะเหมือน เบิ่งใส่เห็น เว้นนี่คือฝนสิตกแน่เนาะ เจ้าก็
ถ้าทางบ้านตกทางเราบ่ตก ถ้าทางเราตกทางบ้านบ่ตก
คือมือนั้นเนาะ
มันไปแต่ละเขต
เมื่อกี้กินข้าวอะไร เด็กมาแล้วก็หิวข้าว ว่าสิลุกมา มันเลิกอะ ไม่ใช่ ไอ้อะของ ใช่เขา เออสด
เอ็มเหรอ
เขาเอิ้นแม่งยังไงอี
ฮะ
เขาเอิ้นแม่งยังตัวมันเฮาอี
ใช่แล้ว กินข้าวแล้วจักหน่อยก็หาอาบน้ำนอนแล้วพี่น้อง
นอนแล้วก็ตื่นแต่เช้า ตื่นก่อนโมงปลุกกูรู้มื้อ
ตื่นแต่ละมื้อก็ หกโมง หกโมงกว่าหน่อยหนึง สิบนาที สิบกว่านาที
บ่ฮอดซ้ำนะ
บางมื้อก็ยี่สิบนาทีก็ลุกแล้ว
ลางมื้อก็ ห้าโมงไปก็ตื่นแต่ว่าหกโมง ปลายแล้วก็ลุก
ฮัลโหลพี่น้องจ๋า เนาะ เดี๋ยวมาเฮานี่บ่แป๊บก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่ยังคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ คอยบอกคอยสอนแล้วก็ คอมเมนต์บอกในแต่ละอย่างในแต่ละ แนวอะไรเนาะ จังไดก็ขอบคุณเพิ่นเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ฮัลโหลพี่น้องไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าสบายดี
สบายดี
ปิด